ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับและนี่เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าครับได้แก่ปี สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าห้า สองห้าศูนย์ห้า สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองห้า สองห้าสามห้า และ สองห้าสี่ห้า ครับถ้าเกิดว่าท่านท่านทั้งหลายเกิดตามพศเหล่านี้ฟังคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นจะไปนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์เพื่อและกด love เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและดูดวงโหราปัณยิ้มทุกๆคนจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับและถ้าหากว่าถูกใจแล้วก็ให้กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆเหล่านี้อีกรวมถึงถ้าสนับสนุนกันมากๆก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอันสุดที่รักของทีมงานและตัวเบิ้ลดูดวงโหราปัณยิ้มนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับจะขอบอกไว้ว่าการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับและก่อนที่จะไปฟังว่าจะเจออะไรกันบ้างเรามาดูสิบห้าวันก่อนหน้านี้ครับว่าคุณห้าเจออะไรมาบ้างครับ คุณห้านะครับจะเจอในเรื่องของความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับนอยไปเองคิดไปเองเครียดไปเองหลายๆเรื่องเลยมันไม่ได้เกิดอะไรเพราะเนื่องจากว่าคุณมีงานหลายๆด้านที่ทำไม่ทันไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจการค้ารวมไปถึงนะครับมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณห้าต้องทำเยอะแยะเลยจนทำให้คุณห้านั้นนอยแล้วก็ทำไม่ทันในช่วงนี้นั่นเองครับแล้วก็เหนื่อยมากๆด้วยเอาเป็นว่าเบิ้ลขอเป็นกำลังใจให้กับคุณห้าทุกๆท่านนะครับให้มีความสุขและก็ happy ต่อไปเรามาดูปักนี้กันดีกว่าว่าจะ happy หรือไม่ happy นะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ intro มา ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะฮะระหว่างวันที่ ห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมสำหรับปักนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยการงานครับ การงานนะครับสำหรับผู้ที่มีงานประจำคุณห้าทั้งหลายนะครับฟังทางนี้นะครับเรียกได้ว่างานประจำตอนนี้เริ่มจะดีมากขึ้นเลยนะครับเรียกได้ว่าเข้าอยู่ในระบบระเบียบการทำงานเป็นไปตามสิ่งที่คุณห้าวางแผนหรือว่าเป็นไปตามปกติและไม่ค่อยจะเกิดปัญหาสักเท่าไหร่รวมถึงได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บริวารหรือว่าเพื่อนร่วมงานทั่วๆไปจนทำให้งานนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็สบายใจรวมไปถึงในที่ทำงานก็ดูเหมือนว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีบรรยากาศที่ดีขึ้นมีเสียงหัวเราะมีการเข้าหากันมากขึ้นจึงทำให้บรรยากาศและการทำงานทุกอย่าง happy สำหรับคุณห้าครับต่อจากการทำงานนะฮะเรามาดูธุรกิจการค้าครับ ธุรกิจการค้าของคุณห้านะครับในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าคุณได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเลยเรียกได้ว่าได้รับความสนอกสนใจจากสินค้าเข้ามาม มากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณฟังทางนี้นะฮะนักธุรกิจทั้งหลายอัดโฆษณาเข้าไปนะครับหรือว่าทำการประชาสัมพันธ์มากๆทำการตลาดดีๆยิ่งทำดีเท่าไหร่ยิ่งได้รับการยอมรับเท่านั้นเพราะว่าช่วงนี้ปักนี้เป็นการเกื้อหนุนให้กับคุณห้ามากๆที่จะทำให้คุณห้านั้นผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตต่างๆมาแล้วจนทำให้การขายการค้าในปักนี้สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเฮงๆปังๆขึ้นเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับน้ำขึ้นให้รีบตักครับต่อจากธุรกิจเรามาดูความรักกันดีกว่าครับ เริ่มต้นความรักของคนโสดก่อนในสัปดาห์นี้มีโอกาสนะครับที่จะมีเพื่อนที่อยู่ข้างกายเลื่อนสถานะมาเป็นคนรักโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือเรานั่นแหละครับที่ไปแอบชอบเพื่อนร่วมงานเพื่อนในสังคมทั้งต่างๆที่อยู่รอบข้างมาเสมอนะครับเรียกได้ว่าเลื่อนสถานะจากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเขาก็ตามนะครับโปรดมองคนรอบข้างดีๆนะนะครับแล้วก็มีอีกบางส่วนนะครับสำหรับคนโสดทั้งหลายของคุณห้านะครับเรียกได้ว่าเห็นมีความสุขกับเพื่อนๆฝูงๆ <laughs> ขอโทษครับมีความสุขกับเพื่อนฝูงเยอะๆมากๆเลยนะครับจนทำให้ไม่อยากจะมีใครตอนนี้ยัง happy กับการอิสระอยู่นั่นเองนะครับคุณห้าเรามาต่อกันที่ความรักของผู้ที่มีคู่กันบ้างเรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีแฟนคนรักหรือว่าสมรสแล้วหรือว่าอะไรก็ตามที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ happy มากๆเลยเพราะว่าคู่ของคุณนั้นเข้าอกเข้าใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมเห็นอกเห็นใจในความเหนื่อยความล้าเมื่อสิบห้าวันก่อนด้วยจนทำให้ตอนนี้คุณมีกำลังใจแล้วก็ดูเหมือนหวานมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมากขึ้นหวานชื่นกันมากขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าความรัก happy มากขึ้นสำหรับคุณห้าในช่วงสัปดาห์นี้ครับต่อจากความรักนะครับเราไปดูเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินของคุณห้านะครับเรียกได้ว่ามีเข้ามีออกค่อนข้างจะมีการจ่ายค่อนข้างเยอะให้กับคนรอบข้างบริวารผู้ใหญ่เพื่อนฝูงเรียกได้ว่าการทำบุญให้กับสังคมการทำบุญให้กับประชาชนทั่วไปเพื่อนฝูงทั่วๆไปหรือมีความน้ำจิตน้ำใจซื้อของฝากให้กับทุกๆคนอะไรประมาณนั้นแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีรายรับเข้ามามีรายจ่ายออกไปเรียกได้ว่าไปอย่าง smooth smooth มีการคล่องขึ้นหมุนเงินคล่องขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ไปได้มากขึ้นนั่นเองครับสำหรับการเงินในช่วงต้นเดือนนี้สัปดาห์นี้ครับต่อจากการเงินเรามาดูโชคลาภนะครับ โชคลาภของคุณห้าเรียกได้ว่ามีนะฮะถือว่ามีเข้ามาเลยนะครับแต่ว่าโชคลาภส่วนใหญ่จะเป็นของฝากของกินนะครับแล้วก็ในเรื่องของคนที่รู้ใจเอาสิ่งดีๆเข้ามาฝากเป็นกำลังใจนะฮะเป็นเรื่องของโชคลาภจากการงานโชคลาภจากธุรกิจโชคลาภจากเงินสักอ่ะก็อาจจะมีนะครับก็อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่เด่นชัดสักเท่าไหร่มีการเงินเข้ามาแต่ว่ามันอาจจะไม่เด่นชัดเท่ากับของกินยอดการขายจากธุรกิจยอดโชคลาภจากการงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่ามีความสุขกับการที่ผู้ใหญ่เข้าหามากขึ้นนั่นเองครับต่อจากโชคลาภเรามาดูเรื่องการเรียนกันบ้างดีกว่าสำหรับคุณห้าที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ในสัปดาห์นี้คุณห้าค่อนข้างจะเฮฮากับเพื่อนๆมากเลยเหมือนมีความสุขมากขึ้นที่ได้เจอเพื่อนเจอฝูงกันนะครับจนทำให้เพื่อนฝูงหรือว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขเฮฮาไปไหนไปกันเที่ยวไหนเที่ยวกันมีความสุขมากๆ happy กับการเรียนด้วยทำให้ทุกอย่างมันดูสบายอกสบายใจกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมากขึ้นไม่เบื่อเหมือนตอนที่ก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะและนั่นก็คือการเรียนนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเรามาดูสุขภาพกันดีกว่าว่าคุณห้าจะเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณห้าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรที่เด่นชัดใครที่เป็นอะไรอยู่ทุกอย่างจะเบาขึ้นนะครับจะหายขึ้นหรือว่าอาจจะแบบว่าอาการที่มันจะโดดเด้งขึ้นมาเนี่ยมันดูแบบเบาลงซอฟลงแล้วก็กลับมาสู่ปกติได้เลยเพียงแต่ว่าคุณอาจจะทำงานมากไปหน่อยหรือว่ามีการเรื่องของการเรียนมากไปหน่อยมีเสียงหัวเราะอะไรแบบนั้นนะฮะจนทำให้อาจจะเพลียบ้างคิดไม่ตกบ้างว่าจะทำอะไรดีมันจึงมีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าไปบ้างเท่านั้นเองสัปดาห์นี้นะครับคุณห้าทั้งหลายให้ระวังในเรื่องของสายตานะครับอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแพ้แสงนะครับต้อลมต้อกระจกอะไรประมาณอย่างนั้นแต่ว่าภูมิแพ้ขึ้นตาก็ได้นะซึ่งอาจจะเป็นในลักษณะบาบานแบบนั้นครับไม่ได้เยอะไม่ได้มากให้ระมัดระวังด้วยรวมถึงหูคอจมูกนะครับในเรื่องของภูมิแพ้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณห้าในช่วงนี้ด้วยครับเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองจ้าสุดท้ายเรามาดูสรุปกันดีกว่าว่า สรุปในปักนี้นะครับคุณห้าจะเจออะไรเรียกได้ว่านะครับคุณห้าค่อนข้างที่จะไปได้อย่างสบายๆเลยในสัปดาห์นี้ปักนี้ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เจ้านายบริวารคนรักนะครับรวมไปถึงครอบครัวด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวก็ตามอะไรก็ตามเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายลงไปหมดเลยหรือว่าถ้าไม่คลี่คลายก็ถือว่าเบาลงมากๆในปัญหาทุกๆอย่างมันเหมือนกับมีทิศมีทางที่จะมีการเอื้ออำนวยส่งเสริมให้เรานั้นสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นทำให้ทุกอย่างสบายๆแล้วก็ไปได้ด้วยดีมีความสุขสนุกสนานเฮฮาเรียกได้ว่าครบครันในทุกๆอย่างสบาย happy เลยล่ะครับเคล็ดลับของคุณห้าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ คุณห้านะครับเคล็ดลับก็คือทำในเรื่องของการปิดทองนะครับหรือว่าเททองหล่อพระเกี่ยวกับทองนะฮะจะช่วยให้ส่งเสริมในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นเน้นย้ำนะครับว่าทำบุญเกี่ยวกับทองจะดีมากๆเลยครับตามไปด้วยนะครับในเรื่องของฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยนะครับเขาบอกว่าในช่วงของห้องรับแขกนั้นควรจะมีในเรื่องของความภาคภูมิใจหรือว่าสิ่งทองทองกรอบนะฮะรูปรับปริญญาแล้วก็มีกรอบทองทองลักษณะแบบนี้หรือถ้วยรางวัลสีทองจะทำให้บ้านนั้นมีความสุขแล้วก็ happy มากขึ้นด้วยสุดท้ายท้ายสุดนะครับปีนักษัตริย์นะครับ ใน สี่ ปีที่จะต้องระมัดระวังในคุณห้าทั่วๆไปได้แก่ ปีฉลูมะแม่มะโรงจอ และปีนักกษัตริย์ สาม ปีนะครับที่ทำให้โดดเด่นแล้วก็ดูดีกว่าเพื่อนๆเลขห้าด้วยกันก็ได้แก่ ปีมะเมียกุลเถาะและทั้งหมดนี้ก็คือการพยากรณ์โดยองค์รวมของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love อย่าลืมนะครับถ้าจะสนับสนุนกันมากๆอย่าลืมกดแชร์และที่สำคัญนะครับฝากไว้ให้คิดพูดดีคิดดีทำดีจะทำให้คุณห้าทั้งหลาย happy แน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับคุณห้าสวัสดีครับ